วันนี้มีการตัดสินคดีสำคัญโดยศาลอาญาของไทยนะคะที่รัฐบาลซาอุให้ความสำคัญและติดตามมาอย่างต่อเนื่องค่ะคดีที่เกี่ยวข้องกับการอุ้มสังหารนักธุรกิจชาวซาอุดิอาระเบียคุณอัลลูไวรี ที่บอกว่าติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะคะเพราะว่าเป็นคดีที่ยืดเยื้อยาวนานภาษาข่าวถึงกับใช้คำว่าเป็นมหากาพย์นะคะยืดเยื้อมาไม่ต่ำกว่า 23 ปีและเป็นส่วนหนึ่งที่รัฐบาลซาอุก็หวังว่าน่าจะช่วยปรับปรุงความสัมพันธ์ของไทยและซาอุดิอาระเบียให้ดีขึ้นแต่ผลการศึกษาผลการตัดสินออกมาในวันนี้ที่ศาลอาญาสั่งยกฟ้องจำเลย 5 คนสร้างความผิดหวังแต่ว่าทางญาติของอัลลูไวรีที่มาติดตามในครั้งนี้บอกว่าไม่แปลกใจแต่รู้สึกผิดหวังอย่างมากกับผลที่ออกมาค่ะ
หลังฟังคำพิพากษา อุปทูตซาอุดิอาระเบียประจำประเทศไทย พร้อมญาตินายโมฮัมเหม็ด อัลลูเวรีแถลงแสดงความผิดหวังทันที ต่อผลการตัดสินของศาลที่ยกฟ้องจำเลยทั้ง 5 คนในคดีการหายตัวไปของนายอัลลูไวรี ดูเหมือนว่ามีคำถามที่ติดใจครอบครัวของนายอัลลูไวรีใน 2 ประเด็นขณะนี้ คือทำไมศาลไม่รับฟังคำให้การของพันตำรวจโทสุวิชัยแก้วผลึก พยานคนสำคัญ ทั้งที่ก่อนหน้านี้มีการนำหลักฐานมาแสดงก่อนแล้ว อีกประเด็นคือการเปลี่ยนตัวผู้พิพากษาอย่างกระทันหัน
الموضوع غامض لنا ونبغى تبرير له.
คือท่านบอกว่าที่ ทางศาลเนี่ยท่านคือท่านที่ท่านแปลกใจเนี่ยก็คือ เวลานะเวลาของการเปลี่ยนตัวเนี่ยทำไมต้องกระทันหันขนาดนี้ นะครับ แล้วก็ การ เปลี่ยนตัวผู้พิพากษากระทันหันแบบนี้เนี่ยก็ทำให้เกิดข้อหาแล้วก็ข้อสงสัยอะไรต่างๆมากมาย เกิดคำถามมากมายว่าทำไมต้องเวลานี้ทำไมไม่รอให้คดีซึ่งมีความสำคัญขนาดนี้เนี่ยเสร็จสิ้นไปก่อน ให้ผู้พิพากษาเนี่ยได้พิพากษาคดีนี้จบสิ้นเสียก่อน แล้วค่อยจึงมีการเปลี่ยนตัวผู้พิพากษา
ด้านอธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญาชี้แจงว่าศาลต้องใช้วิจารณญาณและพยานหลักฐานที่ชัดเจน
เจ้าของสำนวน คนที่สองก็คือองค์คณะ
การที่ฝ่ายโจทก์นำเพียงบันทึกคำให้การพยานมาประกอบ
คดีเนี่ย มีการฟ้องร้องกันมา
ไม่สามารถนำตัวพยานมาเบิกความ
คือ
ให้ทนายจำเลยซักค้าน
เข้าใจคำถามของคุณนะ
ถือว่าขาดประจักษ์พยานและหลักฐานต่างๆมีความขัดแย้งและพิรุธหลายประเด็น
คือมันเป็นเนื้อหาคำพิพากษา
โดยเฉพาะกรณีแหวนเสมือนมีการสร้างพยานหลักฐานมาใหม่ ส่วนกรณีที่มีการเปลี่ยนผู้พิพากษา เพราะว่าผู้พิพากษาเจ้าของสำนวนเดิม มีปัญหาเรื่องการทำงาน จึงต้องให้ผู้พิพากษาร่วมมาเป็นเจ้าของสำนวนแทน และได้ให้รองอธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญาเข้ามาร่วมในการเขียนคำพิพากษา
ในฐานะเป็นศาลเนี่ยเราก็ต้องให้ความเป็นธรรมทุกฝ่าย เราก็ต้องคำนึงถึง จำเลยเหมือนกัน ซึ่งเขาก็เป็นคนไทย เขาก็ต่อสู้คดี นะถ้าหลักฐานอะไรที่ไม่ชัดเราก็ไม่สามารถจะไปลงโทษได้ โดยคำนึงถึงแต่เพียงความสัมพันธ์อันจะดีที่จะเกิดขึ้นแต่เพียงอย่างเดียว
สำหรับคดีการหายตัวไปของนายโมฮัมเหม็ดอัลรูไวรีก่อนคดีจะหมดอายุความ 20 ปีเพียง 1 เดือน พนักงานสอบสวนกรมสอบสวนคดีพิเศษ ได้นำหลักฐานและพยานคือพันตำรวจโทสุวิชัยและแหวนที่อ้างว่าเป็นของนายอัลลูไวรียื่นต่อศาลขอรื้อคดีและออกหมายเรียกพลตำรวจโทสมคิดและลูกน้องมารับทราบข้อกล่าวหาและเริ่มกระบวนการไต่สวนทางคดีรวมระยะเวลา 4 ปี ซึ่งตลอดเวลาครอบครัวของนายอัลลูเวรีที่มาร่วมเป็นโจทก์บอกมาตลอดว่ามีความหวังที่จะได้รับความเป็นธรรม เพราะรอคอยมานานกว่า 24 ปี รวมถึงแนวโน้มความสัมพันธ์อันดีระหว่างทั้งสองประเทศ ซึ่งคำตัดสินของศาลในวันนี้ดูเหมือนจะมีคำตอบในตัวเองแล้วว่าจะเป็นไปในทิศทางใด ทีมข่าวอาชญากรรมไทย PBS รายงาน
การรอคอยที่ยาวนานกว่า 20 ปี สร้างความผิดหวังให้กับสมาชิกในครอบครัวของนายมูฮัมหมัดอัลลูไวรีอย่างมากนะคะ เมื่อปีที่แล้วมีทั้งญาติและน้องชายของคุณอัลลูไวรีเดินทางมาที่เมืองไทย ซึ่งในวันนี้ก็ได้มาติดตามฟังผลการตัดสินของศาลอาญาด้วย โดยในช่วงปีที่แล้วที่ดิฉันได้สัมภาษณ์พิเศษนะคะ ก็ได้สอบถามถึงความรู้สึกที่ระบุว่าสมาชิกในครอบครัวมีความรู้สึกบอบช้ำอย่างมากกับคดีที่เกิดขึ้นสำหรับคดีนี้ที่เป็นคดีที่กำลังรอคำตอบสำหรับคำถามที่ดูแล้วยังไม่มีทางออกจริงๆ แต่ว่าครอบครัวยืนยันว่าจะเดินหน้าต่อสู้ต่อไปตามกระบวนการยุติธรรม และจะไม่หยุดอยู่เฉพาะการต่อสู้ตามกระบวนการยุติธรรมในไทยเท่านั้นค่ะ
Came at this time after that long period, because first of all, we still have a hope that we will reach a result which leads to the a person who committed that crime.
What's the mood in the family like at the moment after Mr. Muhammad Al-Ruwairi was murdered 23 years ago?
The feeling is since the case happened, maybe it is getting worse and worse day by day because it is getting that long. And it is well known that during that long period, every one of the, or every member of the family is willing to reach, let's say, a result or an end for this case.
I heard that your mother didn't want you to come. Why? What did you convince her that you really like to come to Thailand?
Maybe I lied to her, actually. She was refusing completely my coming to Thailand. Completely. And this is could be due to some security reasons.
As a cousin of Mr. Muhammad Al-Ruwairi, after all this year,
Yes.
how did you observe the mood in the family?
Actually, it's not just the mode. It's, the family got affected in many ways. First of all, the mental pressure on them, for him for so many years not knowing, it caused some bad health issue, deterioration of his father health, deterioration of his older son, the older than Muhammad, older brother.
Older brother.
The pressure on him because he was the head of the family and everybody expecting him to bring some news, and he couldn't handle the pressure, so he became diabetic and blood pressure and kidney failure, and it ended up with him being lost like around 4 years ago. Also the father, also he couldn't handle the situation, and he was very much stressed after the loss of his older son. He couldn't handle the situation, and also he passed away. Muhammad was also a source of income for the family, you know what I mean? And he came here <coughs> hoping for a good business, good income for the family and the loving of the people, because he has so many good relationship with so many Thai people here. And he liked the country very much.
Do you want to pursue your hope for a long, long time, or you give yourself deadline that I want to give up at this point and
No, no,
forget everything about it?
no, I will not. We will proceed, and we will keep going everywhere until we let the, usually that's what I say, that the justice will take place in this regard.
The next move is to hear legal statement from the witness, from Mr. Suwichai. Do you think that will be another good move in the court in UAE?
The recent achievements, or let's say the witnesses and all this recent talk, that would give us more hope that the situation or the case will be solved. And we cannot rule anything, we cannot judge anything. It all depends on the court <coughs> to decide. And you said, are we still hopeful? I mean, if we are 23 years and still pursuing the hope of the end of the case, we will still continue, regardless of what's going to come up from the court in a couple of months coming. We're still going to pursue it until we reach something that we are going to be comfortable with.
If by law the case has to be finished, cannot be pursued in Thailand, do you have plan B? Do you plan to pursue it internationally?
Yes, yes, through the official channels, through our embassy here, through our Ministry of Foreign Affairs,
Human rights.
through any possible that will reach what we think is will be fair.
เป็นความหวังที่สะท้อนออกมาจากการให้สัมภาษณ์เมื่อประมาณ 9 เดือนที่แล้วนะคะ แต่วันนี้หลังจากที่ได้รับทราบคำตัดสินของศาลอาญาทั้งสองท่านที่มาในวันนี้ด้วยก็ระบุว่าจะเดินหน้าต่อสู้ตามกระบวนการยุติธรรมต่อ